สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกันในบทที่สี่แล้วนะคะ เป็นบทสุดท้ายแล้วของเรื่องนี้ บทที่สี่ก็คือข้อกำหนดในการใช้สื่อหรือแหล่งข้อมูลค่ะ บทนี้นะคะเราจะเรียนทั้งหมดสองเรื่องด้วยกันค่ะ คือเรื่องที่หนึ่งจะเป็นจรรยาบรรณในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เรื่องที่สองจะเป็นลิขสิทธิ์ทางผลงานค่ะ เราไปดูเรื่องที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ จรรยาบรรณในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ก่อนอื่นเลยจรรยาบรรณเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมอินเทอร์เน็ตเป็นระเบียบและมีความรับผิดชอบต่อสังคม เป็นเรื่องที่ปลูกฝังกฎเกณฑ์ของแต่ละเครือข่าย จึงต้องมีการวางระเบียบเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีระบบและเอื้อเฟื้อประโยชน์ซึ่งกันและกัน บางเครือข่ายมีบทลงโทษและจรรยาบรรณที่ชัดเจนเพื่อช่วยให้สังคมสงบสุข และหากเกิดการละเมิดรุนแรงกฎหมายก็จะเข้ามามีบทบาทค่ะ หลักการสำคัญของจรรยาบรรณในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ หนึ่งก็คือความซื่อสัตย์ ผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์เนี่ยด้วยความซื่อสัตย์ไม่บิดเบียนหรือปลอมแปลงข้อมูล และไม่ใช้เทคโนโลยีเพื่อหลอกลวง ทำลายความน่าเชื่อถือของผู้อื่น ควรเคารพสิทธิ์ในการทรัพย์สินทางปัญญา โดยไม่คัดลอกหรือนำผลงานของผู้อื่นมาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต สอง จะเป็นความรับผิดชอบค่ะ ผู้ใช้งานคอมพิวเตอร์ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองในการใช้งานเทคโนโลยีสารสนเทศ ไม่กระทำการที่ก่อให้เกิดความเสียหายหรือผลกระทบที่ไม่ดีต่อผู้อื่นในสังคม ข้อควรปฏิบัตินะคะตามกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้องกับการใช้งานเทคโนโลยี ต่อมาจะเป็นความเป็นส่วนตัว ควรเคารพและปกป้องความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นโดยไม่เปิดเผยการหรือเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของบุคคลอื่น โดยไม่ได้รับอนุญาต ต่อมาจะเป็นการเก็บรวบรวมและการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลควรเป็นไปตามกฎหมาย และได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล สี่ ความโปร่งใส การดำเนินงานต่างๆนะคะ ควรทำอย่างโปร่งใสและจะแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทราบเกี่ยวกับการใช้งานข้อมูลหรือเทคโนโลยี เพื่อสร้างความไว้วางใจและความเข้าใจที่ถูกต้อง ห้า ความยุติธรรม ควรปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเท่าเทียม ไม่ใช้เทคโนโลยีในการแบ่งแยกกดขี่ผู้อื่น ส่งเสริมการเข้าถึงเทคโนโลยีและข้อมูลอย่างยุติธรรมแก่ทุกคน ต่อมาจะเป็นจรรยาบรรณที่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตยึดถือไว้เป็นบทการปฏิบัติเพื่อเตือนความจำนะคะ หนึ่งก็คือไม่ใช้คอมพิวเตอร์ทำร้ายหรือละเมิดผู้อื่น สอง ต้องไม่รบกวนการทำงานคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น สาม ต้องไม่สอดแนมหรือแก้ไขเปิดดูในแฟ้มของผู้อื่น สี่ ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการโจรกรรมข้อมูลข่าวสาร ห้า ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างหลักฐานที่เป็นเท็จ หก ต้องไม่คัดลอกโปรแกรมผู้อื่นที่มีลิขสิทธิ์ เจ็ด ต้องไม่ละเมิดการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์โดยที่ตนเองไม่มีสิทธิ์ แปด ต้องไม่นำเอาผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตน เก้า ต้องคำนึงถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสังคม อันติดตามมาจากการกระทำ สิบ ต้องใช้คอมพิวเตอร์โดยเคารพกฎระเบียบและกติกามารยาทค่ะ นี่ก็คือจรรยาบรรณของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตที่ควรยึดถือไว้นะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นสรุปจรรยาบรรณในการใช้งานคอมพิวเตอร์ จรรยาบรรณในการใช้งาน งานเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นแนวทางที่ช่วยในการใช้งานเทคโนโลยีไปในทางที่มีจริยธรรมและรับผิดชอบโดยที่ผู้ใช้งานเนี่ยยึดหลักการความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบ ความเป็นส่วนตัว ความโปร่งใส และความยุติธรรม การปฏิบัติตามจรรยาบรรณเหล่านี้จะช่วยสร้างสังคมดิจิทัลที่เป็นธรรมปลอดภัยและเป็นประโยชน์ต่อทุกคน และในบทนี้นะคะ ก็เรื่องที่หนึ่งได้จบไปแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ